พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานพร้อมรับฟังสถานการณ์เหตุการณ์พร้อมติดตามคดีสำคัญในพื้นที่ตลอดจนมอบนโยบายและสั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่รับผิดชอบปฏิบัติการเชิงรุกควบคุมพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยขณะเดียวกันกับการเฝ้าระวังป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างใกล้ชิดด้วยโดยเฉพาะการควบคุมพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยนั้นแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เน้นย้ำภารกิจต่อหัวหน้าชุดปฏิบัติการจรยุทธ์บูรณาการกำลังทุกภาคส่วนควบคุมพื้นที่จุดเสี่ยงจุดล่อแหลมในการก่อเหตุด้วยความรอบคอบวางแผนจัดกำลังอย่างเหมาะสมเพื่อลดความพยายามการก่อเหตุให้มีประสิทธิภาพด้วยยุทธศาสตร์คนดีไม่สร้างเงื่อนไขตลอดจนติดตามเป้าหมายสำคัญเร่งด่วนมาดำเนินการตามกฎหมายโดยเร็วทั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมมือด้วยการสร้างความรับรู้และความเข้าใจแก่พี่น้องประชาชนผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาให้เป็นหูเป็นตาแก่เจ้าหน้าที่รัฐใช้การปฏิบัติงานด้านข่าวสารให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งการเมืองและการทหารทำพื้นที่ให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยและคำนึงถึงการปฏิบัติงานภายใต้มาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 สูงสุดโดยมีพันเอกโกเมศรัตนผ่องใสผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 47 และกำลังพลร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เดินทางลงพื้นที่ไปยังชุมชนนาประดู่ตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีเพื่อพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนตลอดจนประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจและขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนถึงการปฏิบัติตนภายใต้มาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 ตามกระทรวงสาธารณสุขและจังหวัดได้มีการกำหนดแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ยังคงมีความน่าเป็นห่วงแต่หากทุกภาคส่วนรวมทั้งพี่น้องประชาชนได้ร่วมมือกันเฝ้าระวังป้องกันก่อนที่จะมอบสเปรย์แอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยใช้ในการป้องกันตัวเองสร้างความปลอดภัยเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ อำรันแมหะ สวท.ยะลารายงาน